คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปเชิญติดตามรับฟังรายการธรรมะเพื่อชีวิต ธรรมะเพื่อชีวิต ข้อคิดเตือนใจให้แสงธรรมนำชีวิต
ขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แล้วทรงสอนให้ผู้อื่นรู้ตามพระองค์ด้วย ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ซึ่งผู้ใดน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตามแล้ว ย่อมไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่ว ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระอริยสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สอนให้ผู้อื่นปฏิบัติตามด้วยขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่าน ผู้รับฟังสถานีวิทยุ รายการธรรมะเพื่อชีวิตสวท.ภูเก็ต 96.75 เมกะเฮิรตซ์ทุกท่าน อันนี้อาตมาภาพ จะได้ น้อมนำเอาหลักธรรม ในทางพระพุทธศาสนา มาแสดงให้ญาติโยมทุกท่านได้รับฟัง ซึ่งเป็นเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับประเพณี ของชาวปากใต้ ซึ่งเรารู้จักกันว่าวันศาสตร์เดือน10หรือวันส่งตายาย เพราะวันที่ 25 กันยายน ที่จะถึงนี้ เป็นวัน ศาสตร์เดือน10หรือว่าเป็น วันส่งตายาย มีคำสอนในทางพุทธศาสนาที่ว่านิมิตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตาซึ่งแปลว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ทีนี้เรา อาตมาก็จะได้น้อมนำเอาความกตัญญูกตเวที มาเป็น ธรรมะ พูดคุยกันในวันนี้เนื่องในวัน ศาสตร์เดือน10ซึ่งถือว่าศาสตร์เดือน10นี่เป็นประเพณี แห่งความกตัญญูนะ จะขอเท้าความหรือว่าความหมาย ของวันศาสตร์ คำว่าศาสตร์นี่แปลว่าฤดู ต้นไม้เริ่มออกผล ฤดูสารทนี่เป็น ฤดู ของต้นไม้เริ่มออกผลที่ ประเทศอินเดียได้เริ่มต้นคำนี้ขึ้นมา เพราะเดิมทีคำว่าศาสตร์นี่ เป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤต หรือว่าภาษาอินเดียนั่นเอง ทีนี้คำว่าศาสตร์ในสมัยก่อน ที่เขาใช้กัน นั้น เขาจะใช้เป็นภาษา ไม่เหมือนภาษาไทยก็คือว่าใช้กสสลาสระอารอเรือและก็ทอทหาร แต่ภาษาไทยใช้คำว่าสอเสือสระอารอเรือ ทอทหาร ทีนี้อาตมาภาพจะขอเท้าความในเรื่องของประวัติ ประวัติวันศาสตร์ ประวัติวันศาสตร์เนี่ย เราได้รับอิทธิพล มาจาก ประเทศ อินเดีย สมัยประเทศอินเดียเนี่ย วันศาสตร์เนี่ย ก็คือวันที่ เขากระทำกันในเรื่องของการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึงว่า เขาบูชา สิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่เขา คิดว่าสิ่งนั้นสามารถช่วยเรื่องทางจิตใจเขาได้เขาก็เลยนำ เอาสิ่งนั้นมาบูชาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนี่เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในประเทศอินเดียสมัยก่อนโน้นนั้น เขานับถือศาสนาพราหมณ์กันเป็นหมู่มากศาสนาพราหมณ์ฮินดู เขาก็เอาสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมานับถือกันเป็นคำสอนของศาสนาพราหมณ์ เขาก็เลยใช้ พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ได้มาจาก ฤดู ต้นไม้เริ่มออกผลนี่แหละมาทำมาเซ่นไหว้สิ่งที่มองไม่เห็นก็คือสิ่งที่เขาการะสิ่งเขาสักการะหรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาก็เลยคิดว่า สิ่งที่มองไม่เห็นก็คือสิ่งที่เขาสักการะศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะช่วยเขาได้ ในเรื่องทางจิตใจอย่างเงี้ย เขาก็ให้ความสำคัญแล้วก็มาบูชา โดยใช้พืชพันธุ์ธัญญาหารนี่แหละมาบูชาสิ่งที่ เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ ต่อมาเขาคิดว่าคนอินเดียเนี่ยคิดมาไว้ว่า ต้องยกบุคคล เป็นที่เคารพสักการะ เขาก็เลยให้พวกพราหมณ์ที่นุ่งขาวห่มขาว เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นี่ว่าเอายกบุคคลเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วสมัยนั้นเนี่ยศาสนาพราหมณ์ กับศาสนาพุทธในประเทศอินเดียเนี่ย ก็มาระยะเผยแผ่ ได้เรียกกันหลังจากที่พระพุทธเจ้าของเรา ศาสนาพุทธ ได้ เผยแผ่ควบคู่ไปกับศาสนาพราหมณ์ ทีนี้คนนับถือศาสนาพราหมณ์ก็เอาคำว่าสมณะพราหมณ์เนี่ยมาใช้คู่กันเขาก็เลยสักการะบูชาทั้งสมณะและก็พราหมณ์เหมือนกัน ว่าเป็นนักบวชเขาก็เลยยึดบุคคลเป็นที่เคารพสักการะ เขาก็ใช้ พืชพันธุ์ธัญญาหารผลไม้รากไม้มาบูชานับว่าเป็นเรื่องของวันศาสตร์เหมือนกัน ทีนี้พอมาต่อมายุคต่อมาคนอินเดียก็คิดว่าการสักการะบูชาแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น และก็สมณะ พราหมณ์เนี่ยเจ้านั้นยังไม่พอเขาก็เลยสักการะ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วทีนี้ เขาคิดว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยเป็นผู้ที่มีบุญคุณ ผู้ที่ ให้คำความอุปการะคือเคยช่วยเหลือกันมา ว่าเขาเป็นบุคคลที่มีบุญคุณเขาก็เลย ใช้พืชพันธุ์ธัญญาหารผลไม้รากไม้เนี่ยมาบูชาเคารพนะบรรพบุรุษเนี่ย ก็คือต้นตระกูลก็ได้จะเรียกว่าเป็นต้นตระกูลที่สืบ สายโลหิตกันมา หรือว่านับเนื่อง ตั้งแต่ปู่ย่าตายายขึ้นไปนี่เขาเรียกว่าบรรพบุรุษ ดังนั้นคนอินเดียก็เลยสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มองไม่เห็นเราเรียกว่าภูตผีปีศาจก็ได้ <laughs> ที่เป็นคำสอน ก็เรียกเป็นคำสอนพวกเทวนิยม ที่ว่าเป็นพวกของศาสนาหนึ่งเรียกว่าศาสนาผี ที่เขาเรียกกันว่า โซไซโอโลจี เป็นศาสนาที่เกี่ยวเรื่องกับเรื่องผี ว่าผีเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องบูชาเคารพ นะ ต่อมาก็เรื่องสมณพราหมณ์ยกบุคคลเป็นที่ตั้งเป็นที่สักการะต่อมาก็สักการะบรรพบุรุษ เนี่ยสิ่งที่เท้าความประวัติ วันศาสตร์ก็คือที่เกี่ยวข้องกับเราก็คือสักการะบรรพบุรุษเนี่ยมาจากสมัยประเทศอินเดีย ทีนี้มาบ้านเราได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์มาตั้งแต่สมัย สุโขทัยในเรื่องของวันศาสตร์เนี่ยเดือน 10เขาถือว่า มีคำสอนของศาสนาพราหมณ์เข้ามาบ้านเราในยุคสุโขทัยก็เลยกลายเป็นว่า วันศาสตร์เนี่ยเป็นวันที่ ระลึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว คือทำบุญมาทำบุญให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วในสมัยสุโขทัย ซึ่งมีหลักฐานในหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าพระราชประเพณี12เดือน ซึ่งพระราชนิพนธ์โดยรัชกาลในหลวงรัชกาลที่5คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นหลักฐานอยู่ว่าเรื่องวันศาสตร์เนี่ยเราได้รับอิทธิพลมาจาก ศาสนาพราหมณ์ที่อินเดียนั่นแหละ นี่แล้วทีนี้สมัยสุโขทัยเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลได้รับ อิทธิพลของศาสนาคำสอนของศาสนาพราหมณ์มา ก็กลายเป็นว่า เราเริ่ม วันศาสตร์ของเราเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยในการ สักการะบูชาบรรพบุรุษ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พอต่อมายุคต่อมา การเวลาก็ผันเปลี่ยนไปนะ ผันเปลี่ยนไปมาจนถึง ยุครัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่ 6 2466 เรามีการจัดวันศาสตร์ครั้งแรก ที่เป็นหลักฐาน ในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือ จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อปี 2466 ซึ่งในขณะนั้นมี พระยารัศดานุประดิษฐ์ เป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านได้ศึกษาและนำเรื่องราวคำสอนเหล่านี้ มาใช้ ทางภาคใต้ จัดให้มีการวันศาสตร์เดือน 10ขึ้นมา คือระลึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไป แล้วก็จัดให้มีวันศาสตร์เดือน 10เนี่ย มี2วาระด้วยกัน หรือว่า2ครั้งด้วยกันซึ่งครั้งแรกเนี่ย คือวันแรม1ค่ำ เดือน 10ซึ่งเราเรียกว่า วันรับตายาย หรือว่า วันที่ศาสตร์เดือน 10ครั้งแรกนะ ทีนี้ ครั้งที่2ก็คือ วันแรม15ค่ำเดือน 10ซึ่งเราเรียกว่าวัน ส่งตายาย ซึ่งการทำบุญทั้งสองครั้งนี้ เป็นการทำบุญที่แสดงให้เห็นถึงความกตัญญู ต่อบรรพบุรุษ และบุพการีของเรา เนี่ย ก็เลยทำให้ว่าวัฒนธรรมสิ่งที่เราได้รับจาก ศาสนาพราหมณ์เข้ามาสู่ บ้านเรา เป็นเรื่องของ ศีลธรรมโดยตรง มีความเห็นของอาตมาว่าศีลธรรมยังไง ก็คือเรารับเรื่องความกตัญญูเนี่ย ซึ่งได้ยกพระบาลีไว้ข้างต้นว่า นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ได้รับ ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี คือเรารับความมีศีลธรรม จาก วัฒนธรรมของพราหมณ์ฮินดู มาสู่บ้านเราก็พุทธศาสนาก็สอนเรื่อง ความกตัญญู ซึ่งเป็นภาษาบาลีนะที่เป็นหลักฐานอยู่ที่อาตมาว่านั่นนะ ก็เลยกลายเป็นว่า เราไม่เอาเรื่อง ราวเกี่ยวกับการบูชาสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ศาสนาพุทธให้ความสำคัญ กับบรรพบุรุษปู่ย่าตายายในเรื่องความสำคัญว่า ลูกหลานทุกคนเนี่ย เมื่อมีประเพณีวันศาสตร์เดือน 10หรือว่าประเพณีแห่งความกตัญญูต้องพูดถึงความกตัญญู กตัญญูคืออะไรกตัญญูกตเวทีเนี่ยมันมีสองคำญาติโยมทั้งหลาย กตัญญูเนี่ยแปลว่ารู้คุณท่าน นี่กตเวทีหมายถึงว่าตอบแทนคุณท่าน ดังนั้นคำว่ากตัญญูกตเวทีจึงหมายถึงว่า ผู้รู้อุปการะ ที่ท่านทำแล้วและตอบแทน ทีนี้คำว่า ผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทนเนี่ยเขาเรียกว่าผู้มีความกตัญญูกตเวทีรู้แล้วก็ตอบแทน ถามว่า เมื่อเรารู้ว่าเนี่ย วันศาสตร์เดือน10ก็คือว่าวันที่เรามาระลึกถึง ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว อันนี้เรารู้ก็เรียกว่าเป็นเรามีความกตัญญูแล้วพอเรารู้อย่างนี้เรียกว่ามีความกตัญญู แต่ปัญหาก็คือว่าแค่รู้ว่าวันนี้เป็นวันรับส่งตายายแค่นี้อาตมาภาพมีความเห็นว่ายังไม่พอ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเนี่ยคงจะ ไม่มีความพอใจว่ารู้แค่นี้หรือ <laughs> เป็นคำถามที่ว่าไม่น่าจะมีความพอใจว่าลูกหลานแค่รู้แค่นี้แต่สิ่งที่ลูกหลานจะต้องตอบแทนท่านนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญมาก นะ บรรพบุรุษท่าน อยากให้เรา เวลาอยากให้เราเป็นคนดีมีศีลธรรม ท่านอยากให้เรามีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงาน เนี่ยคือสิ่งที่ท่านอยากต้องการให้เป็นอย่างนั้น ถ้าเราทำในสิ่งที่ท่านต้องการ ก็ชื่อว่าเรา เป็นผู้ตอบแทนท่านนี่ก็เรียกกตเวที เพราะฉะนั้นรู้แค่รู้อย่างเดียวเนี่ยไม่พอต้องตอบแทนบุญคุณท่าน เพราะฉะนั้น คำว่าตอบแทนบุญคุณเนี่ยอาตมาภาพ ได้ จะน้อมนำเอาหลักธรรมในทางพุทธศาสนาในฐานะ วันส่งตายาย เนี่ย เราจะใช้หลักธรรมอะไร เพื่อ นำมาประพฤติปฏิบัติให้ตายายของเรามีความพอใจนะเพื่อให้บรรลุตามประสงค์ และตามเจตนารมณ์ของปู่ย่าตายายเหล่านั้น เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากญาติโยมทั้งหลาย ในหลักธรรมพุทธศาสนาเนี่ย อาตมา ได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง เป็นหนังสือที่ดีมากเล่มหนึ่งชื่อว่าหนังสือธรรมนูญชีวิต จริยหนังสือธรรมนูญชีวิตพุทธจริยธรรมเพื่อชีวิตที่ดีงาม ของพระเดชพระคุณ ของพระเดชพระคุณ ขอไปของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ป.ประยุตโตท่านได้เขียนเอาไว้เมื่อปี 2519 แล้วก็มีการจัดพิมพ์เผยแพร่ต่อมาเรื่อยมา หลายหลายครั้ง เล่มนี้ เป็นหนังสือที่ เป็นแนวทางแห่งการของการประพฤติปฏิบัติ นะ สำหรับญาติโยมทุกท่านเนี่ย ถ้ามีความสนใจก็ไปญาติโยมควรจะศึกษาเล่มนี้ธรรมนูญชีวิตเนี่ยอาตมาขอแนะนำหนังสือนี้เป็นหนังสือดีเล่มหนึ่ง ในหนังสือธรรมนูญชีวิตมีหลักธรรมสำหรับคนสืบตระกูล หรือว่าทายาทที่ดี เพราะคนสืบตระกูลหรือทายาทที่ดีเนี่ย ก็จะเป็นลูกหลานของบรรพบุรุษ เพราะลูกหลานของบรรพบุรุษเนี่ยมันผู้สืบทอด ตระกูล สืบทอด เจตนารมณ์ ที่ดีงามเรื่องศีลธรรมเรื่องความเจริญงอกงามเนี่ย ที่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเนี่ยท่านต้องการให้เป็นอย่างนั้นเนี่ย ให้ลูกหลานท่านได้เป็นอย่างนั้นดังนั้นเราก็เป็นผู้ที่สืบทอดตระกูลของท่านคือทายาทที่ดี หลักธรรม ที่จะนำมาพูดก็คือว่ามี3เรื่องด้วยกันใหญ่ๆอย่างแรกเขาเรียกว่าเปิดประตูสู่ความเจริญ เปิดประตูสู่ความเจริญประการที่1ประการที่2ก็คือเปิดช่องทาง ปิดช่องทางเข้ามาของความเสื่อม ประการที่3ก็คือเชื่อมความสัมพันธ์กับบุพการี เนี่ย3ข้อหลักใหญ่ๆ ที่จะนำมา พูดคุยว่าเราจะตอบแทนบุญคุณ บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเราอย่างไร อันจะได้ใช้หลักธรรมะเหล่านี้เพื่อให้เห็นว่าการตอบแทนบุญคุณเนี่ยมีความสำคัญมาก เพื่อ ทำให้ท่านเหล่านั้นปู่ย่าตายายบรรพบุรุษมีความพอใจ ประการที่หนึ่งที่เรียกว่าเปิดประตูสู่ความเจริญเนี่ยได้แก่เรื่องของกุศลกรรมบท10ประการ เรื่องของกุศลกรรมบท10ประการที่เราเรียกว่ากายกรรม3วจีกรรม4และมโนกรรม3คือการกระทำถูกต้องทางกายวาจาและก็จิตใจ อาตมาภาพ ยกตัวอย่างขอยกตัวอย่างไม่ได้พูดให้จบกระบวนการแต่จะบอกให้ญาติโยมทั้งหลายทราบว่าการเปิดประตูสู่ความเจริญ ที่ลูกหลานทุกท่านจะต้องปฏิบัติ เพื่อให้ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเกิดความพอใจ และก็ ท่านได้มีความสบายใจในฐานะที่เรียกว่า วัน รับตายายและส่งตายาย นะ เพราะมีคติคำสอนว่าวันแรมหนึ่งค่ำเดือน10เนี่ยเป็นวันที่ ตายายเนี่ย มาสู่โลกมนุษย์ เพราะท่านเหล่านั้นอยู่ในโลกของเรียกว่านรก แล้วก็มีการส่งมาอยู่ในโลกมนุษย์15วันแล้วก็วันแรม15ค่ำเนี่ยท่านก็จะกลับอย่างเงี้ย งั้นเวลาท่านมาเห็นเรา ท่านต้องการเห็นเราเห็นลูกหลานท่านเนี่ย มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต เรียกว่าข้อที่หนึ่งเปิดประตูสู่ความเจริญก็มีความสำคัญตรงนี้ว่าถ้าเห็นลูกหลานของท่านเนี่ยมีความเจริญ ก้าวหน้าในชีวิต ท่านก็จะสบายใจในเกิดความพอใจท่านจะส่งท่านกลับไป ก็เกิดความสบายใจ บรรพบุรุษก็สบายใจแค่หลักธรรมข้อนี้ก็มีความสำคัญตรงนี้ว่า เปิดประตูสู่ความเจริญในฐานะเราเป็นครอบครัวลูกหลาน ของท่านที่อยู่ในศีลธรรม เดินตามรอยกุศลกรรมบทคือมีกายวาจาใจที่ดี เนี่ย อาตมาภาพต้องขอพูดย่อๆนะเดี๋ยวเพราะเวลามันจำกัด เพียงแต่ว่าคิดดีพูดดีทำดีเนี่ยก็เป็นกุศลกรรมบท นะ อาจารย์โยมก็นำไปศึกษาต่อว่าเป็นอย่างไร ทีนี้ประการที่สองปิดช่องทางที่เข้ามาของความเสื่อม คำว่าปิดที่มา ปิดช่องทางที่เข้ามาของความเสื่อมเนี่ย คือไม่ยุ่งเกี่ยวข้อง กับความชั่วทั้งปวง ซึ่งมีคำสอนว่าณอนาริยังกริสามิ เราจักไม่กระทำสิ่งต่ำทราม ขึ้นชื่อว่าความชั่วเนี่ยเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวเลย แล้วไม่ไปต่อรองกับความชั่วด้วย นี่เรียกว่าปิดช่องทางทุกอย่างที่มาของความเสื่อม เช่น เรื่องของอบายมุขทั้ง6ที่เราได้เคยเรียนกันมา ใน สมัยมัธยมแล้วก็เป็นหลักสูตรของธรรมะเนี่ยในนักธรรมหรือว่าธรรมศึกษาชั้นตรีเนี่ย จะพูดถึงเรื่องอบายมุขเช่นว่าเรื่อง ติดสุรายาเมา แล้วก็เรื่องของเอาแต่ติดสุรายาเมาเอาแต่เที่ยวกลางคืนดูการละเล่น ไม่เว้นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านทำการงานเนี่ยนี่เป็นเรื่องของอบายมุขทั้ง6ซึ่งอบายมุขเนี่ยเป็นเรื่องที่ มีโทษ เป็นเรื่องของความเสื่อมทุกอย่างอ่ะมันไม่มีเรื่องดีอะไรเลย แล้วก็มีโทษด้วย เช่นเรื่องติดสุรายาเมาเนี่ยมีโทษ อย่างน้อย6ประการด้วยกันประการที่1ทำให้เสียทรัพย์ ประการที่2เนี่ยทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทเนี่ยประการที่3ทำให้เกิดโรค หรือเป็นการทำลายสุขภาพ ประการที่4เนี่ย ทำให้เสียชื่อเสียงประการที่5เนี่ย ทำให้เกิดหมดความละอายและประการสุดท้ายบั่นทอนสติปัญญา ทำให้เป็นคนที่มีความไตร่ตรองน้อยอะไรเงี้ยคือคิด เรื่องดีไม่ได้ <laughs> คิดเรื่องดีไม่ออกว่าต้องประพฤติตนอย่างไร เนี่ยทำให้สติปัญญาบั่นทอนสติปัญญา <coughs> นี่คือโทษที่อาตมาได้ยกตัวอย่างเนี่ยแค่โทษของการติดสุรายาเมาเนี่ย โทษอย่างน้อย6ประการ แล้วจะไม่พูดถึงเรื่องของเที่ยวกลางคืนดูการละเล่นไม่เว้นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียรติท่ามการงานเหล่านี้ก็มีโทษเหมือนกัน แต่จะพูดสรุป เพื่อให้เหมาะสมแก่เวลา ทีนี้เราได้2ข้อแล้วก็คือหลักธรรมสำหรับคนสืบตระกูลข้อที่1คือเปิดประตูสู่ความเจริญในเรื่องของกุศลกรรมบท10ประการที่2ปิด ช่องทางที่เข้ามาของความเสื่อมทั้งปวง ประการที่3ที่จะพูดต่อไปนี้หลักธรรมข้อ3ก็คือเชื่อมความสัมพันธ์กับบุพการี เชื่อมความสัมพันธ์กับบุพการีบุพการีเนี่ยคือใคร บุพการีก็คือบุคคล ทำอุปการะ ก่อน หรือ ผู้มีพระคุณ หรือผู้มีบุญคุณนั่นเอง คำว่าบุญคุณก็คือท่านเหล่านั้นเคยช่วยเหลือ เรามาทุกเรื่อง ก่อนแล้ว เช่น พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เนี่ยเรียกว่าบุพการีของเรา ท่านช่วยเหลือด้านเงินทองทรัพย์สินเงินทองช่วยเหลือเรื่อง สติปัญญาให้กับเราเนี่ยนี่คือ เขาเรียกว่าบุพการีของเรา แต่ว่าคำว่าบุพการี กับบรรพชน ญาติโยมต้องแยกให้ออกด้วย บรรพบุรุษ กับคำว่าบุพการี คำว่าบรรพบุรุษอ่ะหมายถึงว่า นับเนื่องตั้งแต่ปู่ย่าตายายขึ้นไป แต่ว่า ท่านเหล่านั้นล่วงลับไปแล้ว แต่ว่าคำว่า บุพการีหมายถึงว่า พ่อแม่ ปู่ย่าพ่อแม่แล้วก็ผู้มีพระคุณเนี่ยครูบาอาจารย์เป็นต้นอย่างเงี้ยอาจจะมีชีวิตอยู่ด้วยหรือว่าอาจจะล่วงลับไปแล้วด้วยแต่เขาเรียกว่าบรรพบุรุษ เขาเรียกว่าบุพการี เนี่ยต้องทำความเข้าใจสองศัพท์นี้ก่อนนะ ทีนี้เชื่อมความสัมพันธ์กับบุพการี ประการที่หนึ่งก็คือท่านเลี้ยงเรามาก็เลี้ยงท่านตอบ นะประการที่สองก็คือช่วยกิจธุระการงานของท่าน ประการที่สาม ดำรงวงศกุลไว้ได้ประการที่สี่ก็คือประพฤติปฏิบัติตนให้เหมาะสม กับในฐานะที่เป็นทายาทผู้รับทรัพย์มรดกของท่าน เนี่ยทีนี้ประการสุดท้ายก็คือเมื่อท่านล่วงลับไปก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่านเนี่ยข้อนี้ ที่กำลังจะ เรากระทำอยู่ก็คือวันศาสตร์เดือน10มาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้ท่าน นี่เราเรียกว่า เป็นหลักธรรมสำหรับคนสืบตระกูลหรือทายาทที่ดี ที่ บรรพบุรุษ รวมทั้งบุพการีด้วย ท่านเหล่านั้นต้องการให้ลูกหลานของท่านเนี่ยเป็นคนดีมีศีลธรรมและก็ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างนี้ญาติโยม ซึ่งถือว่าเป็นการ ตอบแทนคุณของท่าน เพราะเวลาเราตอนเราเด็กก็ดี เวลาเราไปหาญาติพี่น้อง ปู่ย่าตายายคนแก่คนเฒ่าเวลาให้พรเราเนี่ย ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะ ขอให้มีความสุขความสุขขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะ นี่คือความต้องการของท่านและท่านเหล่านั้นก็จากเราไป ถ้าเรานึกได้จำได้ ว่าตอนเราไปขอพรท่านท่านให้พรอย่างประมาณเนี้ยดังนั้น ในวันศาสตร์เดือน10เนี่ย อาตมาขอสรุปว่าในวันศาสตร์เดือน10เราก็ควรที่จะ รำลึกถึงคุณท่านน่ะถูกต้องแล้วแต่ว่าสำคัญก็คือต้อง ตอบแทนมันคุณท่านด้วยการปฏิบัติ ในสิ่งที่ท่านต้องการ เนี่ย เรียกว่าเรามา ส่งเสริมศีลธรรม ในเรื่องของความกตัญญูกตเวที เพราะว่าบุพการีที่อาตมาบอกว่าคำว่าบรรพบุรุษและก็บุพการีเนี่ย ท่านเหล่านี้เป็นผู้มีอุปการะ มีพระคุณหรือว่ามีบุญคุณกับเรา นั้นเราเนี่ยเป็นลูกหลาน นะก็ต้อง ประพฤติปฏิบัติตน ให้เหมาะสมในฐานะที่เป็นลูกหลานของท่านและก็ ทำในสิ่งที่ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจเอาไว้ แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติดี ปู่ตายายายบรรพบุรุษ ท่านจะเห็น แล้วเขาบอกว่ามีความเชื่อว่าวันแรม1ค่ำนะ เดือน10เขาปล่อยมาจากขุมนรก ถ้าท่านมาเห็นลูกหลานของท่านยังทะเลาะกันอยู่ ไม่มีความสามัคคียังประพฤติชั่วอยู่อย่างเงี้ยไม่อยู่ในศีลธรรม ท่านก็ไม่สบายใจถ้าอย่างนั้น งั้นเราต้องประพฤติ ปฏิบัติตัวให้ดี ในฐานะที่เรามารับท่าน แล้วให้ท่านได้เห็นว่าลูกหลานเนี่ยเป็นคนดีมีศีลธรรมนะประพฤติปฏิบัติอยู่ในหลักธรรมของคนสืบตระกูลเป็นทายาทที่ดีเนี่ย ท่านก็สบายใจ นะเรียกว่าพออีกวันหนึ่งก็คือ วันส่ง ท่านก็จะได้กลับไป อย่างสบายใจ และก็มีความพอใจว่าลูกหลานของท่านเหล่านั้น อยู่ในศีลในธรรม เนี่ยคือสิ่งที่ เป็นคำสอนในทางศาสนาพราหมณ์ เข้ามาสู่ หลักคำสอนในศาสนาพุทธซึ่งมาตกสู่ยุคของบ้านเรา ในวันศาสตร์เดือน10จึงเป็น วันแห่งความกตัญญูหรือว่าเป็นวันแห่ง ศีลธรรม อาตมาจะพูดว่าเป็นวันแห่งศีลธรรมก็ได้ เพราะปลูกฝังเรื่องความกตัญญูกตเวทีเนี่ย ว่าเป็นเครื่องหมายของคนดีมีศีลธรรม ดังนั้น ในการพูดคุย สนทนาในเรื่องของวันศาสตร์เดือน10ซึ่งตรงกับวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2565 เห็นว่าวันนี้เป็นวันที่ ลูกหลานทุกท่าน จะต้องให้ความสำคัญและก็ส่งเสริมประเพณีนี้สืบต่อไป อย่าให้ เรื่อง ประเพณีที่สำคัญตรงนี้สูญหายไป เห็นว่าพอสมควร แก่เวลาแล้วนะ อาตมาภาพจึงขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือ พระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ญาติโยมทุกท่านจงมีแต่ความ สุขกายสบายจิต คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการเทอญ ขอเจริญพร